ดนตรีเนี่ยนอกจากเรื่องของการเสพความไพเราะความอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการสื่อสาร คุณจะนำเสนอภาพเขียนของคุณภาพเนี้ยยังไงหมายว่าคนดูภาพเนี่ยเขาก็จินตนาการอยู่แล้วเขาก็ชอบแบบเพลงอะไรก็ยอมเขาชอบอยู่แล้วแต่ว่าตัวเราผู้เป็นเจ้าของงานเนี่ยเราจะส่งสื่อสารกับเขายังไงว่าเพลงนี้มันเพราะยังไงเพลงนี้มันทำให้คุณอินคุณฟินไปกับมันได้ยังไงถ้าในทางดนตรีพี่ก็คือ dynamic ในการเล่นอันดับแรกเลยสำคัญถ้าเราเล่นเพลงช้าเพลงซึ้งเข้าท่อน intro แบบนี้ท่อน A แล้วก็เบาลงมานิดนึง
อื
อาจจะหน่วงหน่อยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าท่อนที่เป็นท่อนฮุกแล้วก็โหมมันขึ้นมาใช้วิธีคิดเนี้ยตลอดกับทุกเพลงพี่ใช้คำนี้ได้แบบว่าต้องเป็นนักดนตรีที่เราต้อง
ม
support เพลงอะเราเราต้อง support เพลงเหมือนยานที่มันเดินไปเนี่ยเราต้อง support แล้วทีนี้พอคนที่อยู่กับเรามองเราขึ้นไปเนี่ยเขาจะรู้เออพอท่อน A หนึ่งอย่าโกหกฉัน คนต้องไปโฟกัสการเล่าเรื่องของพี่เสกในท่อน A กลองก็ต้องเล่น ให้มันแบบ
อืม
จะเขี่ยโน้ตจะอะไรเงี้ยคือต้อง ต้องต้องให้เขารู้สึกอะให้เขารู้สึกว่า พี่เสกกำลังอารมณ์บทตรงนี้มา
อืม
เพื่อที่จะเล่าอะไรสักอย่างแล้วก็เพื่อจะไปส่งเขาอะไรสักอย่างพี่คิดอย่างนี้เลยพี่คิดอย่างนี้ตลอดกับทุกเพลงเลยที่เล่น
ว่า
ถ้าเราไม่คิดล่ะมันก็จะมีมิติเดียวเรื่องการจะสื่อสารคนในทางดนตรีพี่คิดว่าการบริหาร dynamic ให้เข้ากับอารมณ์เพลงเนี่ยสำคัญ
อืม
อืม
มันก็ถึงจะสื่อสารเนี่ย